มาแล้วเมนูเด็ดสำหรับไอหมาเพิ่งกลับจากวิ่งออกกำลังกาย อ่ะ เอายัง เอายัง กินยัง ขามือไหน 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 ขามือขามือแล้ว ขามือไหนครับ ขยับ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 อันนี้นี่นี่นี่ ให้มือก่อน ชุบชุบอยากกินมากแล้วครับอ่ะนั่งลง นั่งนั่งลงครับ นั่งลงครับ นั่งลงก่อน อยากชิกินหลายเลยครับขามือ ขามือเอออีกข้างเออไฮไฟ เออโอเคพร้อมกิน กินท่าไหนดี อ่ะแม่ถือให้ ว้าว ถูกใจใช่เลยครับ แซ่บแฮง ถูกใจ เอาแล้วเหรอ โอ้โห กินน้ำแล้ว เสียงกินน้ำ เอาละ นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่ นี่ อยู่นี่ แฮปปี้หลาย พอใจแล้วครับ ชุดๆไปเลยมื้อนี้ เย้ <laughs>